ครับ สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเกษตรแดนใต้นะครับ เมื่อเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดฝาให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ แน่นมากครับ ตัวนี้ครับ ต้องใช้ตัวช่วยครับ อันนี้ไม่ใช่ออโต้ลูปนะครับ แต่จะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันดำนะครับ เช็คเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ดูโซ่นะครับ เช็คความคมนะครับ ความคมของโซ่ น่าจะไม่ต้อง รับนะครับ อันนี้เราต้องพาติดตัวไปด้วยนะครับ เผื่อโซ่จะหลุดนะครับ ครับผม ที่ว่า เลื่อยหน้าไม้มันเอียงไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าบาร์เลื่อยของผมนะครับ เลื่อยตัวนี้ครับ ก่อนหน้านั้นผมไปเลื่อยต้นเงาะนะครับแล้วก็เขาหนีบนะครับ หนีบปุ๊บ จังหวะที่ว่าผมชักออกไม่ทันนะครับ ต้นเงาะมันล้มใส่นะครับพอล้มใส่ปุ๊บมันหนีบทับเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็เลยปลายบาร์ของเครื่องเลื่อยมันก็เลยเบี้ยวนะครับ พอเบี้ยวปุ๊บมันก็เป็นผลให้การที่ว่าเราบ้องไม้นะครับเขาก็จะ เบี้ยวและเยไปตาม ปลายบาร์นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะ ก็เอาไว้เก็บไม้เก็บอะไรเล็กๆน้อยๆ ผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ว่าเวลาการทำงานที่ว่าเรา บ้องไม้บ้องใหญ่ๆ หน้าไม้มันก็เลยออกมาเอียงๆเบี้ยวๆนี่ ก็เขาเรียกว่าอาศัยต้องใช้เทคนิคเอาแล้ว แต่ถ้าว่าเวลาเรา ทำงานโค่นไม้จริงๆบาร์เลื่อยเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับไม่นั้นเราจะทำงานไม่สะดวกนะครับ นี่นะครับ ความเสียหายนะครับ ของลมพายุนะครับ ไม้ใหญ่ฟาดไม้เล็กนะครับ เหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ หลังจากนี้ผมก็คงจะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ครับ ก็คือ รอให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ นี่ครับ เครื่อง Honda นะครับ เดิมทีเขาบอกว่าเป็น Honda นะครับแต่ว่าเราก็ เอา สั่งซื้อมาถึงก็ ตกลงว่าเป็นเครื่องกินแดงนะครับ ผมก็ไม่เห็นมียี่ห้อ Honda ติดนะครับ แต่ว่าการใช้งานก็โอเคครับค่อนข้างจะโอเคครับ เครื่องตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 1,900 ฮะ ถ้าในราคา 1,900 ถ้าคุณภาพการใช้งานได้ขนาดนี้ถือว่ารับได้ครับ ผมมีเครื่อง 070 นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้นำมาใช้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะหนักนะครับ ตอนนี้ก็ขอใช้เครื่องเล็กนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะสะดวกมือดีนะครับ อันนี้นะครับทุเรียนบ้านของเรานะครับ ถูกลมพายุโค่นนะครับวันนี้ผมมาทำการ เอาต้นไม้ออกนะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับ ในแปลงทุเรียนนะครับ ทำให้ต้นทุเรียนเล็กของผม โค่นล้มไปอีกหนึ่งต้นนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบ จากการ ฟาดของ ต้นทุเรียนนะครับเฉียดๆนะครับก็เสียหายไปประมาณ2ต้นนะครับผมก็เลยได้มาทำการเอาออกนะครับ นี่อีกสัก 2-3 อาทิตย์ ก็ได้กินแล้วนะครับ แต่ว่า เจ้าพายุเขาลงมาโค่นทำร้ายซะก่อนนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ปลายทุเรียนพื้นเมืองก็จะมาฟาดเอาต้นนี้นะครับ ดีที่ยังไม่ถึงนะครับ เฉียดฉิวนะครับเฉียดฉิว โอเคครับ ก็สรุปแล้วว่าเสียหายไป2ต้นนะครับ แต่ต้นตรงกลางก็จะโดนหนักกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่าอยู่ตรงพุ่มพอดีฮะ นี่ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอให้เขาแตกยอดใหม่ครับ ทาป้องกันเชื้อรานะ เมทาเล็กซิลนะครับ เอาไว้ทาป้องกันเชื้อรานะครับ หลังจากที่ เราได้ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการทาเลยครับ ครับผมหลังจากที่เราทาตัวยาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ตัดกระป๋องนะครับ ขวดโค้กขวดอะไรก็ได้นะครับที่ว่า เอาไว้ครอบด้านบนนะครับเพื่อจะป้องกันน้ำฝนนะครับช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับ อาจจะมีน้ำฝนลงสู่ต้นแล้วก็ อาจ ก่อให้เกิดเชื้อราเข้าต้นได้นะครับผมก็ทำการป้องกันก่อนนะครับ เนี่ย เราก็ ทำการครอบด้านบนนะครับ โดยการตัด ลิ่มด้านข้างนี้เอาไว้สอดกิ่งด้านกิ่งข้างกิ่งนี้นะครับ เนี่ย ผม เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้เขาแตกยอดโตขึ้นมาแทน ยอดเดิมที่เขาหักไปนะครับ ต้นเขาล้มแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ายังมีตออยู่ เขาก็สามารถแตกยอดสร้างลำต้นให้เจริญเติบโตต่อไปได้นะครับ วันนี้ผมเกษตรแดนใต้ ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมเกษตรแดนใต้ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมเกษตรแดนใต้ก็ต้องขอ กราบสวัสดีและขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ครับผมสวัสดีครับ